ยุเพื่อครอบครัว
FM105smilethailand สภาความคิด
จับประเด็น
ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของแชมพูเรื่องราวของสเปรย์ครับคุณผู้ฟังครับแต่ว่านี่ไม่ใช่สำหรับเราท่านๆนะเป็นแชมพูเป็นสเปรย์สำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราครับคุณผู้ฟังครับแล้วก็น่าทึ่งครับคุณผู้ฟังครับเขาต่อยอดจากเรื่องของภูมิปัญญาโบราณมานะครับจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าณวันนี้แม้กระทั่งโรงพยาบาลสัตว์ต่างๆก็เลือกที่จะใช้นะครับนี่ก็คือเรื่องของแชมพูเรื่องของสเปรย์กำจัดเห็บหมัดเชื้อราครีมสำหรับสัตว์เลี้ยงคุณน้องหมาคุณน้องแมวทั้งหลายแหล่นะครับน่าสนใจจริงๆครับกับเรื่องราวกระบวนการต่างๆที่จัดทำแล้วก็ต่อยอดมาจนถึงวันนี้ครับวันนี้เรานัดหมายสนทนาพูดคุยกับคุณสมพงษ์มุสิกานนท์ครับเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด Green Power Organic ครับเป็นผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายสินค้ากลุ่มที่ว่านี้แหละครับแบรนด์ของเขาก็คือแบรนด์ Green Power Organic ครับคุณสมพงษ์อยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับคุณสมพงษ์ครับ
ครับ
คุณสมพงษ์ผมดูข้อมูลแล้วตื่นตาตื่นใจนะคือผมโตมาสมัยเด็กๆเนาะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าเห็นสุนัขมีเป็นหมาขี้เลื้อนมีเห็บหมัดมีอะไรเขาจะใช้น้ำมันเครื่องน้ำมันขี้โล้มีอะไรพวกนี้นะมาใช้ซึ่งก็บางทีก็หายมั่งบางทีก็ไม่หายมั่งเหล่านี้เป็นต้นแต่ว่าปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต่อยอดแล้วมันใช้กับภูมิปัญญาแล้วก็ขยับมาได้เยอะทีเดียวเหมือนกันนะครับคุณสมพงษ์ต้องถามอย่างนี้ครับคุณสมพงษ์เริ่มมาที่มาที่ไปของการมาทำเรื่องเหล่านี้มายังไงไปยังไงครับ
เริ่มต้นเลยจากการทำผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยด้วยความที่ว่าเราอ่ะ
ครับ
ชอบเลี้ยงหมาแมว
อ่า
เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ครับ
และทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราก็มาคิดว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง
อืม
แล้วทำให้มันปลอดภัยแล้วเอาสมุนไพรพื้นบ้านที่มันมีอยู่แบบไม่จำกัดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เอามาเป็นส่วนประกอบหลัก เราต้องทำยังไงก็มีไอเดียตอนนั้นนะครับเราได้เริ่มการทดลองก็คือ
อ่าอ่า ครับ
ก็ ไปหาข้อมูลต่างๆอย่างเช่นเราก็ไปดูว่าคนชาวบ้านเนี่ยก็คือในพื้นที่เลยครับเราไม่ได้ไปดูที่อื่น
อืม ครับ
ไปสอบถามไปพูดคุยกับคนโบราณคนเฒ่าคนแก่หรือว่าบางทีเราก็ไปแบบไปพูดคุยไปหลอกถามอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าใช้วิธีแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยใช้น้ำมันใช้
อืม ครับ
ขมิ้นอะไรพวกเนี้ยมาชโลมอันนี้คือโรคผิวหนังเนาะโรคผิวหนังก่อนเลย
อ่า อ่าอ่า ครับ
ก็มาชโลมแล้วมันก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยผมก็จับ
อืม
ได้ว่าอ๋อถ้ามันเป็นน้ำมันขี้โลน้ำมันเครื่องเก่าอ่ะ
อ่า
มันก็เป็นอันตรายเนาะแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนได้ก็คือ ผลิตภัณฑ์หรือว่า
ครับ
พืชในทับสแกก็คือจังหวัดประจวบเนี่ยมันก็คือน้ำมันมะพร้าว
อ่าซึ่งน้ำมันมะพร้าวมันมีสรรพคุณของมันอยู่
เขาก็ โอ้ยมหาศาลเลยฮะสรรพคุณดีมากเราก็เปลี่ยนเอ๊ะเป็นน้ำมันขี้โลหรือน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็นน้ำมันมะพร้าวได้ไหม
ครับ อาอันนี้เห็นภาพนะคือผมโตมากับการใช้น้ำมันเครื่องแล้วเราเห็นจริงๆคือหมาขี้เรื้อนบางตัวเนี่ยแผลหายจริงๆนะแต่ว่าขนมันร่วงหมดเลยแล้วมันกลายเป็นผิวหนังที่มันดูไม่สวยงามอ่ะแล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงน่าจะทรมานพอสมควรเหมือนกันนะ
ใช่ เพราะเขามีความร้อนนะครับเขามี
เออ
อยู่เขามีความร้อนแล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับไปทำลายผิวหนังได้เลยถึงจะหายบางตัวเขาอาจจะแบบตรงกับอาการเขาแล้วหายแต่เขาก็ทรมานเนาะกว่าจะหาย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเอ๊ะถ้าน้ำมันเครื่องเก่ามันใช้ได้แปลว่าน้ำมันตัวอื่นก็ใช้ได้แล้วจุดลงตัวมันก็คือน้ำมันมะพร้าวซึ่งมันมีคุณประโยชน์เยอะมากและพื้นที่ของเราเยอะด้วยนะ
ก็เลย
มะพร้าวเนี่ย
ใช่ครับนี่แหละครับตรงนี้เราเลยเอามาเป็นส่วนผสมอ้าวแล้วทีนี้เอาอะไรเป็นส่วนผสมอีกในเมื่อมีน้ำมันมะพร้าวแล้ว
ครับ
ต้องใช้ขมิ้นครับขมิ้นเนี่ยมีอยู่แล้ว
อ่า
ทีนี้ตัวที่เด็ดเลยอะครับมันจะเป็นตัวชุมเห็ดเทศ
อือหือ
ชุมเห็ดเทศนะครับไม่ทราบว่าเคยรู้จักไหม
คุ้นชื่อครับแต่ว่าไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยนะ
ชุมเห็ดเทศเนี่ยจะขึ้นอยู่ตามที่ชื้นแฉะก็คือตามคลอง
ครับ
ดอกเขาจะออกเหลืองๆใบโตๆนิดหนึ่งนะครับอันนี้
อ๋อ
เห็ดที่คนทั่วไปคนโบราณเนี่ยเอามาใช้กับแผลผู้พองแผลติดเชื้อ
อ่าฮะอ๋อ
พวกหัวเสียอะไรพวกนี้อันเนี้ยเราเอามาเป็นส่วนประกอบได้เลยคือมันคู่กันมันมะพร้าวแล้วก็ขมิ้นเนี่ยครับมันได้เลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น
ครับ อืม
ว่านหางจระเข้
อืมอันนี้เรารู้แหละว่ามันมีสรรพคุณในการถนอมผิวพรรณทำให้เขาเรียกอะไรนะรักษาสารพัด
ใช่ ใช่
แผลเขาเรียกแผลสดเนาะอ่า
ใช่ครับ ครับเราแค่เอามาประกอบด้วยการเข้าอะครับเข้าเขาเรียกเข้ายาเนอะให้
ครับ ครับ
มีความเหมาะสมให้ได้สัดส่วนนะครับซึ่งไม่ง่ายนะครับกว่าจะได้ใช้เวลาหลายปีอยู่
อืม นั่นสินั่นสิแปลว่าเราต้องไปหาความรู้สมุนไพรแต่ละชนิดว่ามันมีสรรพคุณอะไรอย่างไรแล้วพอรู้แล้วว่าแต่ละชนิดมีสรรพคุณยังไงต้องมาดูสัดส่วนดูอะไรอีกด้วยเหมือนกันนะ
เอามาทดลองจนแน่ใจว่า
ครับ
แต่ละชนิดใช้ได้ไม่ได้ออกฤทธิ์แบบไหนแล้วก็ต้องไม่เป็นพิษด้วยเวลาใช้
อืม
ที่สำคัญคือสมุนไพรไม่มีความเสถียร
ครับ
การที่เราจะเอามาผลิตนะครับและใช้เองในครัวเรือนนะครับมันไม่ใช่เรื่องยาก
อืมอืม อืม
แต่การผลิตออกมาเพื่อจำหน่ายอะครับอันนี้ยากมากเพราะว่าสมุนไพรจะไม่มีความเสถียรจะไม่มีความเป็นมาตรฐาน
อ่า อ่าคือบางทีผสมออกมาแล้วสรรพคุณอย่างนี้พอได้ละรักษาใช้ระยะเวลาเท่านี้แต่ว่าบางทีออกมาไม่เป็นอย่างนั้นละ
ใช่ ใช่ครับมันจะแกว่งไปแกว่งมาก็คือแม้กระทั่งในเรื่องของการอายุการเก็บเกี่ยวของพืชนะครับ
ครับ
สมุนไพรก็จะมีผล กับการออกฤทธิ์
อืมอืมอืม
อันนี้ค่อนข้างยาก
ครับ
ยากมากครับแต่ผมก็ทำจนคือทำไป ทำไปแก้ไปอะครับพอเจอปัญหาแล้วก็แก้ไปแล้วก็หวังว่าเอ้ยมันต้องได้สิมันยากขนาดไหนอะเราก็ต้องทำให้ได้ทำไปทำไปอะครับเคยทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้งเนี่ยหลายสิบครั้งมาก
ครับ ครับ อืมอืมใช้เวลานานไหมครับคุณสมพงษ์กว่าเราจะได้สูตรที่มันลงตัวเสถียรเนี่ยครับ
คือจุดเริ่มต้นครั้งแรกเลยเนี่ยตอนที่ทำครั้งแรกผมทำแชมพูกำจัดเห็บหมัดก่อนก่อนจะมาเป็นครีมกับพวกโรคผิวหนังเนาะ
อืม อ่าฮะ
ใช้เวลาประมาณ2 ปี คือตัวเดียวเนี่ยใช้เวลา2
ครับ
ปีนะครับ
โอ้โหไม่น้อยเลยนะ
ตัวของตัวเองใช่
โอ้ คือถ้าทำใช้เองเราก็เอาลองดูสูตรนี้ความแรงอาจจะยังไม่ได้เดี๋ยวเอาขวดใหม่ใช้ให้มันแรงขึ้นแต่ว่า
ใช้เวลา 2 ปี ใช่
ถ้าเราจะทำในเชิงการค้าไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ครับแล้วก็ต้องมีความเสถียรอย่างเช่นเราซื้อผลิตภัณฑ์ ยกในตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นแชมพูที่เราใช้ในท้องตลาดเนี่ยเราหยิบขวดไหนขวดนั้นเรามั่นใจในคุณภาพนะครับ
อ่า อ่าใช่ใช่
แต่ถ้าเราจะทำแชมพูตัวนี้ขายเนี่ย
ครับ
ลูกค้าก็ต้องมั่นใจว่าทุกขวดจะต้องเป็นคุณภาพเดียวกัน
เออ ไม่ใช่ซื้อล็อตนี้ไปโอ้ใช้ได้ดีซื้อล็อตหน้าทำไมมันฉีดเท่าไหร่ก็ไม่หาย
ใช่ครับอันนี้สำคัญมากก็คือแล้วบางครั้งที่เราทดลองอ่ะกว่าว่ามันใช้ไม่ได้เนี่ยเราลงไปเยอะแล้วก็มี
ครับ อ่า
เพิ่งมากลายอะครับมันเพิ่งมาแยกน้ำแยกเนื้อให้เราเห็นหลังจากที่เราบรรจุขวดแล้วก็มี
ครับแต่ณวันนี้หลังจากผ่านเวลา2 ปีตัวนี้แชมพูเราเสถียรและสูตรตายตัวและมันคงที่และสรรพคุณของมันนะ
ครับ
ครับ แล้ว
ก็ออกวางจำหน่ายเลยครับวางจำหน่ายโดยวางจำหน่ายที่สัตวแพทย์นะครับก็คือคลินิกโรงพยาบาลแล้วก็ต่อยอดมาเป็นสินค้าตัวอื่นมาเรื่อยๆจนประมาณตอนนี้มี20อย่าง
อ่า คือเนี่ยนี่ต้องถามเลยครับคือมันเหมือนกับเราตกลงใจแล้วว่าเนี่ยไปวางตามคลินิกสัตวแพทย์เพราะว่าถ้าได้รับความยอมรับจากคลินิกสัตวแพทย์หรือโรงพยาบาลสัตว์ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันคือการันตีได้เลยว่าคุณภาพมันได้แล้วมันไม่ต้องไปทำการตลาดอีกแล้วเพราะว่ามันรับประกันโดยคลินิกโดยโรงพยาบาลเลยนะคุณสมพงษ์
ถูกต้องที่สุดครับตอนที่ผมทำตลาดครั้งแรกเนี่ยคือเราไม่มีเวลาจะลองผิดลองถูกมากมายเราไม่มีโฆษณาเราไม่มีแบรนด์ที่คนจะรู้จัก
ครับ อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างเดียวเลยก็คือเราจะต้องไปในคลินิกกับสัตวแพทย์เพื่อให้คลินิกกับสัตวแพทย์เนี่ยเป็นคนสกรีนเราเป็นคนทดลองใช้สินค้า
อ่า ทดลองจริงเลยละอ่า
คือถ้าไม่ดี
ครับ
หมอหลายๆท่านก็จะเตือนเราวงการสัตว์เลี้ยงเป็นวงการที่น่ารักครับมีแต่ความเมตตา
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะเราเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมวเนี่ยมันคือสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราแหละเราไม่ได้เลี้ยงมันเป็นสัตว์ด้วยนะเราเลี้ยงมันเป็นเพื่อนเราอ่ะ
ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นคุณหมอเหล่านี้ก็จะคอยดูแลเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้สินค้าใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันส่งผลกระทบคุณไม่ได้ผ่านไม่ได้แจ้งเกิดแน่
ใช่ครับใช่ครับแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราก็ เอาหนักไม่เคยขายของไม่เคยอะไรเลยก็ลองไปเสนอคุณหมอ
ครับ
ซึ่งหลายๆที่ก็ให้การตอบรับแล้วก็มีการทักท้วงว่าเป็นยังไงต้องทำยังไงอย่างเงี้ยครับคุณหมอน่ารักทุกท่าน
อืม
เราจะทดลองสินค้าตัวไหนเนี่ยเอาไปให้คุณหมอที่รู้จักเนี่ยทดลองได้เลยแล้วแกก็จะทำเป็นแบบ
ครับ
คือทำเป็นเรื่องเป็นราวให้เราเลยครับว่าต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม ในเชิงสถิติด้วยว่าใช้แล้วมันจะยังไงระยะเวลาเท่าไหร่หรือต้องเพิ่มอะไรยังไงอย่างนี้เขาจะมีให้เราด้วยเนาะ
ถูกต้องครับคุณหมอลองให้ขนาดนี้เลยครับ
อืมนี่การันตีเลยตอนนี้ก็เลยขยายในส่วนของคลินิกโรงพยาบาลสัตว์ทั่วประเทศเลย
ครับใช่ครับผมมีอยู่ทุกจังหวัดเลย
ครับ ไปติดต่อเองเลยนะส่งเองด้วยนะ
ติดต่อเองครับเพราะว่าผมทำตลาดเอง
ครับ
การไม่จ้างคนอื่นนะครับผมเกรงว่าสมุนไพรค่อนข้างขายยากถ้าไม่เข้าใจ
อ่า
ไม่เข้าใจในเรื่องของตัวสมุนไพรเนี่ยจะตอบคำถามคุณหมอได้ยากมาก
ใช่ใช่
เพราะครับเพราะว่า
ครับผมเห็นแล้วเห็นตัวผลิตภัณฑ์และ Green Power Spray ตัวนี้ผมว่าผมคุ้นแล้วว่าเคยเข้าไปเห็นในคลินิก ที่พาน้องหมาแสนรักไปหา หาคุณหมอที่คลินิกเนี่ย
แบบ
เออ
สเปรย์ตัวไหนนะครับตัวกำจัดเห็บหมัดใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ตัวกำจัดเห็บหมัดตัวเนี้ยผมใช้เวลาทดลอง4
เป็น
ปี
อืม
ตัวเนี้ย4 ปีครับกว่าจะออกมาได้แบบนี้
เพราะนี่เป็นปัญหาสำคัญเลยนะสำหรับคนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะเห็บหมัดเนี่ยคือเวลาเราเลี้ยงเราไม่ได้เลี้ยงอยู่นอกบ้านอย่างเดียวเราเลี้ยงอยู่ในบ้านเราเวลาเรานอนแล้วก็คุกคีเล่นอยู่กับมันถ้ามันมีเห็บหมัดนี่มันเข้าหูเรามันนู่นนี่นั่นได้ทีนี้ถ้าเราใช้แต่สารเคมีซึ่งปกติมันก็จะมีทั้งยากินยาอะไรเนาะสำหรับตัวหมามันก็จะเนี่ยมันก็อดห่วงมันไม่ได้เนาะแต่ว่าขณะที่ตัวสเปรย์ตัวแป้งตัวอะไรพวกนี้มันจะทาภายนอกเนาะ
ใช่ ครับใช่ครับ
อืมมันจะมีผลกระทบน้อยลงไปอีกเนาะ
ครับเดี๋ยวผมเสริมนิดนะสเปรย์ตัวเนี้ย
ครับ
คำว่าสมุนไพรนะมันจะไม่อันตรายอยู่แล้ว
ไม่มีสารพิษ
สเปรย์ตัวเนี้ยทำมาเพื่อกับพวกสัตว์อ่อนแอโดยเฉพาะ
อืม อ่า
สัตว์อ่อนแออย่างเช่นยังไม่ลืมตาให้นมลูกสัตว์ป่วย
ครับ
ก็จะเอาตัวนี้ไปใช้เพราะว่าไม่สามารถใช้สารเคมีได้
อืม อ่าไม่กระทบแน่นอนอันนี้
ใช่ครับใช่
ครับเท่ากับตอนนี้เราก็จะมีแชมพู มีสเปรย์แล้วก็มีครีมด้วยใช่ไหมครีม
ไปทีมรักษาโรคผิวหนังเลยฮะโรคผิวหนังหนักๆเนี่ยครับตัวนี้ดีมากเลยเป็นตัวฟูเลยเป็นตัวที่ขายดีมากๆนะครับ
อ่า ครับ อืม แต่สรรพคุณใกล้เคียงกัน
ครับ ในกลุ่มสมุนไพรในกลุ่มของโรคผิวหนังครับสรรพคุณใกล้เคียงกันจะมีสเปรย์โรคผิวหนังแชมพูโรคผิวหนังแล้วก็ครีมโรคผิวหนังทั้งสุนัขและแมว
ครับ อืมเท่ากับตอนนี้ตัวนี้เป็นสามกลุ่มหลักๆของเราละที่วางจำหน่ายโดยทั่วไปตามคลินิกตามโรงพยาบาลศาสตร์
ใช่ครับ
ครับยังมีโอกาสต่อยอดไปที่สมุนไพรตัวอื่นๆอีกด้วยไหมครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้กับน้องหมาน้องแมวของเรานี่แหละ
ยังมีในความคิดอยู่อีกหลายตัวที่จะทำแต่ละตัวต้องใช้เวลา
ครับ
อยากได้สมุนไพรแบบ คืออยากได้อีกแหละครับแต่เพียงแต่ว่า มันค่อนข้างทำยากต้องใช้เวลาแต่ละตัวกว่าจะสำเร็จ
อืม อาจจะต้องมาเป็นอาหารเสริมแล้วนะคือ <laughs> ที่ผมคิดนะคือมันต้องมีเหมือนแคลเซียมเสริมมี
อยากได้ยาถ่ายพยาธิ
นี่อีกตัวหนึ่งยาถ่ายพยาธินี่ก็เหมือนกันคือครบ1
สมุนไพร
เดือนนี้ต้องส่งไปให้จับถ่ายพยาธ
ครับ
ิ
ที่เป็นสมุนไพรและปลอดภัยจริงๆอันนี้ค่อนข้างยาก
ครับ
ค่อนข้างยากแต่ถ้าทำได้ก็โอเคครับก็
แต่อยู่ในแปลนล่ะที่จะขยับขยายได้ต่อไป
ใช่ครับ
ครับทีนี้นอกจากในกลุ่มคลินิกกลุ่มโรงพยาบาลสัตว์มันมีโอกาสที่จะขยับขยายมากกว่านั้นไหมพวก pet shop ต่างๆหรือ ร้านสะดวกซื้อที่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มขยับมามากขึ้นนะมีโซนเล็กๆนี่ในห้างสรรพสินค้าโดยทั่วไปนี่โอ้บางพื้นที่ใหญ่เลยนะเป็นโซนที่มีอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ทั้งอาหารทั้งผลิตภัณฑ์ต่างๆมันมีโอกาสที่เราจะเข้าไปเบียดตัวอยู่ในกลุ่มตลาดเหล่านี้ด้วยไหมครับ
ตอนนี้ครับผมกำลังเริ่มทำตลาด pet shop ทั่วประเทศอยู่
อ่า
ตอนที่เรา คือมันชะงักเรื่องโควิดเนาะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ตอนนั้นตั้งใจจะทำก่อนโควิดแหละแต่ทำไม่ได้
ครับ
แล้วทีนี้ผมก็มีร้าน pet shop เป็นของตัวเองด้วยก็เลยยุ่งยุ่งตอนนี้ผมเริ่มออกทำตลาด
อืม
pet shop ทั่วประเทศแล้วเพราะว่าคลินิกอะก็จะเป็นตัวการันตีรับรองสินค้าเราแล้วว่าเราอยู่ได้มาจนป่านนี้แล้ว
ครับ ใช่ใช่ อืม
เราก็กระจาย pet shop ได้ง่ายขึ้น
ครับ
ครับแล้วตอนนี้ผมรับผลิตด้วยรับผลิตหมายถึงว่าใครอยากจะได้แบรนด์เอาไปขายออนไลน์
เป็น OEM อืม
ครับผมผลิตให้หลายเจ้าอยู่นะครับแล้วผมก็ผลิตยา
ครับ
รักษายาใส่แผลเงี้ยให้คุณหมอสถานที่ต่างๆอย่างโรงพยาบาลอะไรพวกนี้อย่างพวกปางช้างปางคอกม้าอะไรพวกนี้ครับผมเป็นคนผลิตให้อยู่คุณหมอต่อมาว่าอยากได้แบบนั้นแบบอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะทดลองจนคุณหมอพอใจเราถึงจะผลิตให้
อ๋อ อ่าอ่า ครับโอ้แล้วถ้า OEM เยอะๆมันไม่กลายเป็นแข่งกับเราเยอะไปหรือเปล่าครับคุณสมพงษ์มันจะตลาดเดียวกันไหมมันจะแย่งชิงกันไหมหรือยังไง
ตอนแรกอะผมคิดอย่างนั้น
ครับ
ตอนแรกผมคิดอย่างนั้นครับผมก็เลยไม่ผลิตให้ใครเมื่อก่อนนะครับตอนที่ผมทำได้2 ปีแรกเลยนะครับ2 ปีแรกบริษัทใหญ่เลยที่ขายตรงอะที่มีชื่อเสียงในประเทศใหญ่ๆอะส่งคนมาติดต่อผมอะฮะ
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
ติดต่อผมอยู่ประมาณสัก3-4 ครั้งแล้วผมก็ตอนนั้นเรายังไม่มั่นใจเราก็ปฏิเสธไป
อืม
ปฏิเสธจะให้เราผลิตให้อย่างเงี้ยเราก็กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวสินค้าเราจะไปอยู่ในมือคนอื่น
อ่าเดี๋ยว
<laughs> เราก็ไม่ผลิตให้
เขาจะถอดสูตรเราหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับเงินเขาเยอะมากก็เป็นบริษัทใหญ่ใหญ่มากเลยแหละที่ขายตรงทุกวันนี้ก็ยังอยู่
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่อืมครับ
เลยมาคิดว่า ถ้ามีคนอื่นมาแย่งไหมยังไงแล้วเป็นผู้ผลิตนะครับ
อ่า
แล้วก็คนละแบรนด์กัน
อ่าแล้วจริงๆคือกลุ่มคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเหล่านี้เนี่ยน้องหมาน้องแมวหรือรวมไปถึงสัตว์อื่นๆเนี่ยเยอะมากขึ้นนะคือด้วยความที่สภาพของยุคสมัยมันเปลี่ยนไปสังคมมันเปลี่ยนไปเนาะเราจะมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาเป็นเพื่อนเรามากขึ้นมันทำให้กลุ่มมันขยายไม่ได้แบบไม่จำกัดด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เชิงกับการแข่งขันมันคือเหมือนกระจายสินค้าให้มันเข้าถึงมากกว่าด้วยเนาะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าผมเคยพิสูจน์มาแล้วครับก็คือที่ผ่านมาเนี่ยผมทำตลาดเองแล้วสินค้าไม่เป็นที่รู้จัก
อ่าอ่า
เพราะว่าสินค้าส่วนใหญ่อยู่ในคลินิกกับโรงพยาบาลซะส่วนใหญ่ถ้าคนไม่พาสุนัขหรือแมวไปหาหมอก็จะไม่เห็นสินค้าเรา
ใช่ ใช่ใช่เพราะบางคนเลือกที่จะเข้าเพจช็อปเลือกเข้าห้างสรรพสินค้าแล้วเจอเอ้ามันก็ใช้ได้นี่งั้นเอามาลองใช้คือบางคนไม่เคยเข้าคลินิกเลยก็มีนะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืมอืมอ้าวมาถึงตรงนี้คุณสมพงษ์ คุณผู้ฟังที่สนใจอยากจะหาช่องทางอาจจะ
ครับ
ช่องทางโดยตรงล่ะอยากจะปรึกษาโดยตรงอยากจะสั่งซื้อโดยตรงล่ะไม่ได้ไปที่คลินิกไปไหนไปที่โรงพยาบาลสัตว์ช่องทางไหนได้บ้างครับที่จะติดต่อคุณสมพงษ์เนี่ยหรืออยากจะทำ OEM ด้วยบางคนอยากเป็นเจ้าของกิจการบ้างตรงไหนจะติดต่อได้บ้างครับ
ตอนนี้ผมมีแค่ช่องทางเดียวก็คือทางไลน์กับโทรศัพท์
อืม
เพราะตอนนี้กำลังทำระบบก็คือให้หลานนะเป็นให้ลูกหลานเนี่ยเป็นคนทำในเรื่องของการขายออนไลน์ด้วยแต่ยังไม่เสร็จ
อ่า ครับ
เป็นเพจ ของทาง กิฟต์พาวเวอร์โดยตรงนี่แหละครับแต่ยังทำไม่เสร็จเรียบร้อยแต่ตอนนี้ครับปัจจุบันนี้มีแค่ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์สองอย่าง
ครับ อืม บอกได้ครับ
ครับเบอร์โทรก็087
ครับ
019 8812
อันนี้โทรศัพท์สายตรงเป็นไลน์ด้วยนะ
ไม่เป็นไลน์เลยครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เป็น ID ไลน์ได้เลยครับ
ครับแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าช่องทางการตลาดออนไลน์จะเข้ามาแล้วตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างจัดทำเดี๋ยวจะได้เห็นเพจที่เป็นเพจของ Green Power Organic เห็น TikTok เห็นอะไรต่ออะไรตามมา
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วก็ถ้าจะ OEM ปรึกษากันได้เลยอยากได้ตัวไหนอะไรยังไงหรือมีความร่วมมืออะไรยังไงเดี๋ยวปรึกษาคุณสมพงษ์ได้ด้วยเหมือนกันนะ
ได้เลยครับเพราะว่าเราก็จะทดลองให้จนพอใจครับเราถึงจะผลิตสินค้าให้
เพราะว่าคุณสมพงษ์บอกแล้วว่าไปทดลองไปขยับสิ่งที่คุณหมอต่างๆคุณหมอช้างคุณหมออะไรเราอยากได้นี่เราทำให้ลองให้เราก็จะได้ตัวผลิตภัณฑ์สินค้าที่มันตอบโจทย์จริงๆด้วยเหมือนกันนะคุณสมพงษ์นะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากๆครับคุณสมพงษ์ครับเดี๋ยวคงได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยเหมือนกันนะผมน่าจะเคยใช้ละตัวเนี้ย
<laughs>
<laughs> ขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้นะ
ครับครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสมพงษ์มุสิกานนท์ครับเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด Green Power Organic ครับเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้ากลุ่มแชมพูสเปรย์กำจัดเห็บหมัดเชื้อราครีมสำหรับสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยนะครับแบรนด์ของเขาก็คือ Green Power Organic ครับคุณฟัง search ง่ายๆครับ search Green Power Organic ก็จะไปเจอสินค้าตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะหรือเข้าไปที่คลินิกโรงพยาบาลเนี่ยนะครับจะเจอสินค้าตัวนี้เพราะเขากระจายและอีกหน่อยจะมีใน pet shop ต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับหรือถ้าคุณฟังอยากติดต่อสายตรงโทรศัพท์ก็คือ087 019 8812 ครับเป็นไลน์ด้วยเหมือนกันนะนี่เป็นช่องทางที่ติดต่อได้โดยตรงนะครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ